สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 9 มกราคมปี 66 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 70 71 72 73 74 76 79 จับคู่ก็ 4 7 7 4 4 9 9 4 6 7 7 6 7 9 9 7 4 9 7 6 4 7 6 4 9 1 6 4 9 7 1 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ถ้าจะจับเลขคี่ก็ 791 793 795 เนาะ42 460 462 468 เด้อถ้าเป็นเลขคู่ ต่อไปบ่าย 3 กับ 6 5 กับ 8 30 31 33 35 36 37 38 39 นะ 60 61 62 63 65 68 69 นะคะ จับคู่ก็ 36 63 35 53 56 65 68 86 นะ จับคู่เอาง่ายๆสั้นๆเด้อใครจะเล่น VIP ก็จับคู่เอานะ 3 ตัวก็ 0 6 8 2 6 8 3 6 0 0 3 3 7 3 5 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อจับคู่ซื้อด้วยกันนี่ใกล้ๆกันนี่เนาะ735 935 379 468สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ